จบสักทีครับหลายคนเห็นข่าวนี้บอกว่าเฮ้อลุ้นกันทั้งประเทศนะครับสำหรับเพื่อไทยและก้าวไกลกับเก้าอี้ประธานสภาครับเมื่อวานนี้นะครับได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวทั้งฝั่งเพื่อไทยและก้าวไกลว่าทุกอย่างจบแล้วนะครับคือเคลียร์กันได้ลงตัวและมีการเปิดดีลใหม่ขึ้นมานั่นเองครับคือเพื่อไทยเนี่ยเขายอมถอย อีกแล้วครับเรื่องประธานสภานะครับเปิดดีลใหม่คือ มีการสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกเหมือนเดิมแต่ถ้าสุดท้ายแล้วในกลไกสภาคุณพิธาไม่สามารถขึ้นสู่ตำแหน่งนายกได้คือเสียงในสภาไม่พอเนี่ยไม่สามารถฝ่าด่านสวไปได้ พรรคเพื่อไทยและแกนนำทั้งหมดจะต้องเป็นพลิกกลับมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลนี่ข้อเสนอนี้นะครับหลายคนก็โอ้โห มันยังไงยังไงแต่ก็ถือว่าเป็นข้อยุติในเรื่องของประธานสภาได้เนี่ยครับผู้ชมรายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้นะครับประเด็นการหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยในเรื่องตำแหน่งประธานสภายุติลงเป็นที่เรียบร้อยครับโดยก้าวไกลเนี่ยจะได้ตำแหน่งประธานสภาไปส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ตำแหน่งรองประธานสภา2ที่นั่ง แต่มีเงื่อนไขครับว่าทั้ง8พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย เดิมเนี่ยก็คือจะต้องสนับสนุนคุณพิธา แคนดิเดตนายกของก้าวไกลเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าสุดท้ายแล้วคุณพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวได้พรรคเพื่อไทยจะต้องพลิกกลับมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะ คุณอยากได้เก้าอี้ประธานสภาเพื่อไทยให้คุณไป สนับสนุนคุณเป็นนายกด้วย แต่ถ้าสมมุติ ในสภาคุณไม่สามารถฝ่าด่านสวได้จบเลยหมายความว่า พรรคอันดับหนึ่งจะต้องมาเป็นอันดับสองก็คือเพื่อไทยต้องขึ้นไปจัดตั้งรัฐบาลแทนนั่นเองที่เขาคุยกันไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับโดยทางก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะอยู่ช่วยเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยไม่แยกตัวออกไปไหน แนวทางนี้สส รับทราบนะครับบางส่วนเนี่ยก็ยอมรับว่าขัดกับความรู้สึกบ้างแต่เมื่อได้ฟังการชี้แจงถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลที่ก้าวไกลจะยืนข้างเพื่อไทยไม่แยกตัวไปไหนเนี่ยกรณีนี้พรรคเพื่อไทยกรณีที่เพื่อไทยเป็นแกนนำสสในพรรคก็ยอมรับฟังเหตุผลดังกล่าวนะครับ มีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าในประเด็นประธานสภาครับทางก้าวไกลและเพื่อไทยเนี่ยยังได้มีความเห็นร่วมกันครับว่า จะ ขอให้สมาชิกพรรคทั้งสองพรรคเนี่ยงดออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้เพราะเกรงว่าจะกระทบในการหารือแกนนำ8พรรคที่จะมีขึ้นในวันที่2กรกฎาคมนี้ครับ สรุปก็คือ เพื่อไทยยอมครับให้ก้าวไกลตำแหน่งประธานสภาไปให้ แต่เมื่อถึงวันโหวตนายกนะครับก็จะตัดสินอีกว่าคุณพิธาเนี่ย ก้าวไกลจะแน่แค่ไหนในการที่คุณจะไปดีลกับสวถ้าคุณดีลไม่ได้เสียงไม่ถึง เงื่อนไขที่2จะทำงานคือเพื่อไทยจะพลิก ในเมื่อคุณตั้งไม่ได้เพื่อไทยก็ขอจัดตั้งแล้วกันโดยต้องมีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับ2สนับสนุนยกมือให้แคนดิเดตของเพื่อไทยเป็นนายกนะครับ